เอาละค่ะ ทุกวันจันทร์แบบนี้นะคะ สถานการณ์ต่างประเทศกับพี่วีวารินทร์สัจเดลรออยู่ค่ะ พี่วีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่วี
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องโก้น้องพิมพ์และคุณผู้ชมของเรานะครับ
ครับ
เช้าวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่มีการแจกรางวัลลูกโลกทองคำครั้งที่ แปดสิบเอ็ด นะครับซึ่งที่อเมริกาก็มีการถ่ายทอดกันทาง
ครับ
ซี บี เอส น่าจะเริ่มประมาณ แปดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ซึ่งปกติก็จะมีการถ่ายทอด แต่ว่าปีนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า
อืม
จะไม่ได้เป็นการถ่ายทอดโดย เอ่อ True แล้วนะครับแล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยก็คือเห็นบอกว่าชมได้ทาง
ครับ
Paramount Plus หรือไม่ก็เข้าไปดูใน
อ่า
Twitter แล้วก็ลอง Hashtag Golden Globe สำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดเทรนด์แฟชั่นนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็คือชมได้ทาง ซี บี เอส
ครับ
เป็นหนึ่งใน network ของเขานะครับ แต่ว่าเราไปกันที่อินเดียกันก่อนนะครับ ก็มีเรื่องที่ทำให้ผู้นำอินเดียได้ยินดีนะครับ หลังจากที่ปล่อยอาทิตยา แอล วัน หรือว่าอาทิตยา แอล หนึ่ง ไปสำรวจดวงอาทิตย์เมื่อ สี่ เดือนก่อนนะครับ ล่าสุดตอนนี้ก็มีความคืบหน้าในส่วนของความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับ ข่าวดีจากอินเดียข่าวนี้นะครับ อาทิตยา แอล วัน โดยที่ทาง โมดีเองนะครับ ก็ได้ออกมาแสดงความยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้ครับ ผ่านทาง X หรือว่า Twitter เดิมนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ หก มกราคมที่ผ่านมาว่าอินเดียนั้นได้มีการสร้างหลักชัยอีกครั้งหนึ่งด้านอวกาศ ซึ่งถือว่าเป็นบทพิสูจน์ ถึงความทุ่มเทอย่างไม่หยุดยั้งของนักวิทยาศาสตร์ของอินเดียในการที่จะ ตระหนักรู้ถึงภารกิจที่มันซับซ้อนที่สุดและภารกิจอวกาศที่มันซับซ้อนที่สุดนะครับ โดยอินเดียส่งยานอาทิตยา แอล หนึ่ง เดินทางไปสำรวจดวงอาทิตย์เป็นครั้งแรก เมื่อ สี่ เดือนก่อน และล่าสุดนั้นทางองค์การวิจัยอวกาศแห่งอินเดียก็ประกาศข่าวดีนะครับว่าภารกิจในการส่งยานอาทิตยา แอล หนึ่ง ไปสำรวจดวงอาทิตย์เป็นครั้งแรกว่าตอนนี้เนี่ยเดินทางไปถึงวงโคจรของดวงอาทิตย์แล้ว หลังจากที่ส่งขึ้นไปเมื่อ สี่ เดือนก่อนนะครับ เราข้ามมาดูล่าสุดกับอิสราเอลและฮามาสกันหน่อยนะครับ ล่าสุดนั้นทางอิสราเอลก็ออกมาให้ข่าวนะครับว่าได้มีการทำลายโครงสร้างบัญชาการของกลุ่มฮามาส ทางตอนเหนือของกาซาได้หมดแล้ว สังหารสมาชิกกลุ่มติดอาวุธฮามาสไปได้ประมาณ แปดพัน รายนะครับ บี บี ซี ยืนยันเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่ทางโฆษกกองทัพอิสราเอลออกมาพูดถึงความคืบหน้าปฏิบัติการทางทหารของกองทัพอิสราเอลในฉนวนกาซาซึ่งดำเนินมาครบ สาม เดือนแล้วนะครับ เจ็ด มกราคมเมื่อวานนี้ที่เริ่มตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคมว่าสามารถทำลายโครงสร้างการบัญชาการของกองกำลังติดอาวุธฮามาสทางตอนเหนือของกาซาได้หมดแล้ว และขณะนี้เนี่ยกลุ่มติดอาวุธฮามาส กำลังต่อสู้กับทหารอิสราเอลแบบที่ไม่มีผู้บัญชาการเหลือแต่เพียงการปะทะกันอย่างประปรายเท่านั้นนะครับ อิสราเอลสังหารสมาชิกกลุ่มติดอาวุธของฮามาสทางตอนเหนือไปประมาณ แปดพัน นายนะครับ และขณะนี้เนี่ย กองกำลังป้องกันอิสราเอลกำลังมุ่งกำจัดฮามาสทางตอนใต้และตอนกลางของฉนวนกาซา จำนวนตัวประกันที่ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของฮามาสนั้นก็ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ซึ่งก็ยังมีชาวไทยอยู่ด้วยนะครับ นับตั้งแต่เปิดการโจมตีฉนวนกาซาเพื่อตอบโต้และต้องการกำจัดกลุ่มฮามาสให้สิ้นซาก มีการจับตัวประกันไปประมาณ สองร้อยสี่สิบ คน ก็เป็นเหตุให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้วกว่า สองหมื่นสองพัน รายนะครับ แล้วก็มีรายงานว่าชาวปาเลสไตน์ถูกสังหารจากการโจมตีของอิสราเอลในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นอีกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย ซึ่งตอนนี้เนี่ยดินแดนในฉนวนกาซานั้นได้รับความเสียหายและชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาส่วนใหญ่จำนวน สองจุดสาม ล้านคนนะครับ ก็ต้องอพยพหนีสงครามครับ ในขณะที่อีกสงครามหนึ่งนะครับ คือรัสเซียกับยูเครนนะครับ ก็มีความคืบหน้าด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราขอไปที่ใกล้ตัวของเรากันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ คือเรื่องของกองกำลังชาติพันธุ์ ที่ยึดเมืองเล่าไก่ได้แล้วนะครับ ทหารเมียนมายอมวางอาวุธนะครับ มีการยืนยันว่ากองกำลังชาติพันธุ์ยึดเมืองเล่าไก่ ซึ่งเคยเป็น center ของบรรดา call center ได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ ทางตอนเหนือของรัฐฉาน อดีตเมืองเอกแก๊ง call center ทหารเมียนมากว่า สองพัน นายยอมวางอาวุธนะครับ นี่เป็นการออกมาให้ข่าวโดย Radio Free Asia ครับ ที่เป็นยังเป็นการอ้างแหล่งข่าวที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อนะครับ ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย ยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยกองกำลังพันธมิตรชนกลุ่มน้อย สาม กลุ่ม ซึ่งประกอบไปด้วยกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมา กองทัพปลดปล่อยตะอาง และกองทัพอารากัน ยึดเมืองเล่าไก่ เมืองเอกของเขตปกครองพิเศษโกก้าง ทางตอนเหนือของรัฐฉาน ซึ่งมีพรมแดนติดกับมณฑลยูนานของจีนได้แล้ว หลังจากกองกำลังพันธมิตรชนกลุ่มน้อยในเมียนมาออกมาอ้างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าสามารถยึดเมืองเล่าไก่ ซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของแก๊ง call center ได้แล้วนะครับ หลังจากกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์สามารถยึดได้สำเร็จ ทหารรัฐบาลเมียนมา สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า นายยอมวางอาวุธ ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมานะครับ ทหารรัฐบาลเมียนมาและครอบครัวนั้นยังได้ถูกส่งไปยังเมืองล่าเสี้ยว ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของรัฐฉานทางภาคเหนือของเมียนมาและอยู่ห่างจากเมืองมันเดเลไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ สองร้อย กิโลเมตรนะครับ ส่วนรัสเซียครับ กับยูเครนก็ยังคงมีความคืบหน้าต่อเนื่องนะครับ รัสเซียเปิดฉากโจมตีเมืองโปครอฟทางตะวันออกของยูเครนด้วยขีปนาวุธของรัสเซียทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด รายและบาดเจ็บ สิบ รายนะครับ ผู้ว่าการภูมิภาคโดเนตสก์ส่วนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครนก็บอกว่ารัสเซียเปิดฉากโจมตีเมืองโปครอฟทางตะวันออกของยูเครนตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ มีเหยื่อที่เป็นเด็กด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดย การโจมตีนั้นทางยูเครนก็บอกว่า มุ่งหลักมุ่งเป้านะครับไปที่เมืองโปรครอฟและหมู่บ้านใกล้เคียงซึ่งอยู่ห่างจากโดเนตสก์ศูนย์กลางภูมิภาคที่รัสเซียยึดครองไปประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับเซเลนสกี้ก็บอกว่าการโจมตีดังกล่าวนั้นมุ่งเป้าไปที่บ้านเรือนประชาชน และรัสเซียในฐานะผู้ก่อการร้ายรัฐก่อการร้ายต้องรู้สึกถึงผลของการโจมตีเหล่านี้ในขณะที่ทางด้านของรัสเซียเองก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นการมุ่งเป้าโจมตีไปที่พลเรือนนะครับ ตั้งแต่การรุกรานที่เกิดขึ้นเมื่อกุมภาพันธ์ หกห้า แต่กองกำลังรัสเซียนั้นได้เพิ่มการโจมตีในเมืองต่างๆของยูเครนอย่างเข้มข้น ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมายูเครนเองก็ตอบโต้ด้วยการโจมตีเป้าหมายในทะเลดำหรือ Black Sea และบริเวณชายแดนรัสเซียบางแห่งรวมถึงการโจมตีด้วยขีปนาวุธโดรนที่มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบห้า รายที่เบลเกรด ในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ เรามากันที่การเลือกตั้งเมื่อวานนี้มีการเลือกตั้งที่บังคลาเทศนะครับซึ่งผลก็ออกมาแล้วว่าประธานาธิบดีเชคฮาซีนาได้ดำรงตำแหน่งต่ออีกห้าปีนะครับแต่ก่อนที่จะเกิดการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ก็มีการ วางเพลิงคูหาเลือกตั้ง ถึง สิบสี่ แห่งเลยนะครับถูกจุดไฟเผาในบังคลาเทศก่อนการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ มีผู้เสียชีวิต ในอีกเหตุการณ์หนึ่งสี่รายรวมถึงเด็กด้วยนะครับในเหตุวางเพลิงบนรถไฟด้วยนะครับซึ่งรัฐบาลก็บอกว่าเป็นการลอบวางเพลิงที่มุ่งเป้าเพื่อทำลายประชาธิปไตยนะครับ เป็นความไม่พอใจของทาง บี เอ็น พี แหละครับพรรคที่เป็นคู่แข่งของรัฐบาลนะครับที่ถูกจับกุมโดยตำรวจ โดยการบอยคอตของพรรค บี เอ็น พี นั้นถือเป็นครั้งที่สองแล้วในการเลือกตั้งสามครั้ง บี เอ็น พี นั้นกล่าวหาพรรคสันนิบาตอวามีของนายกรัฐมนตรีเชคฮาซีนาว่าทำให้พรรค ได้รับเลือกเป็นรัฐบาลสมัยที่สี่ติดต่อกันก็คือล่าสุดก็ได้รับชัยชนะเหมือนกันนะครับและอยู่ต่ออีกห้าปีแต่เธอก็ปฏิเสธข้อเรียกร้องของ บี เอ็น พี ให้ลาออกจากตำแหน่งและอนุญาตให้มีผู้นำผู้มีอำนาจที่เป็นกลางดำเนินการจัดการเลือกตั้ง และกล่าวหาฝ่ายค้านว่ายุยงให้เกิดการประท้วงต่อต้านรัฐบาลที่สร้างความวุ่นวายในกรุงจาการ์ตมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมแล้วนะครับ ผลอย่างที่ออกมาอย่างที่ทราบนะครับตอนนี้เนี่ยล่าสุดนั้นก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเชคฮาเซนานะครับ จะได้ดำรงตำแหน่งต่อไป เป็นสมัยที่ห้านะครับ เรามาเอาเป็นสมัยที่สี่อยู่ต่ออีกห้าปีนะครับเรามาปิดท้ายกันที่นาทีระทึกของเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินเจ้าปัญหาตลอดเวลาเลยนะครับ นี่แหละฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนนี้เนี่ยทางสหรัฐต้องมีการสั่งระงับเที่ยวบินของ Boeing แล้วนะครับ เครื่องบินที่เกิดเหตุนั้นเป็น Alaska Airlines นะครับ ที่ออกจาก Portland Oregon จะไปที่แคลิฟอร์เนีย เป็น เจ็ดสามเจ็ดขีดเก้า Max ครับ อยู่ที่ความสูง หมื่นหกพัน ฟุต หลังจากทะยานขึ้นจากออริกอนปรากฏว่าบานหน้าต่างหลุดครับ ขนาดใหญ่เท่าตู้เย็นเนี่ยนะฮะ ผู้โดยสารที่ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวของออสเตรเลียผ่าน TikTok นะครับ เธอก็บอกว่าเธอยังอยากมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็ส่ง message หาครอบครัว รู้สึกกลัวมาก แล้วก็หน้ากากออกซิเจนร่วงลงมา หนูกลัวมาก ช่วยสวดภาวนาให้ด้วยหนูยังไม่อยากจะตายนะครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เกิดกับ Alaska Airlines เที่ยวบินที่ หนึ่งสองแปดสอง ตอนนี้เนี่ยคณะกรรมาธิการความปลอดภัยด้านการขนส่งแห่งชาติสหรัฐนั้นได้เข้ามาสอบสวนสายการบิน Alaska Airlines และ Boeing ผู้ผลิตเครื่องบินโดยสารรุ่นนี้แล้วนะครับ หลังจากที่ Boeing เจ็ดสามเจ็ดขีดเก้า Max นั้นเพิ่งจะได้รับอนุญาตไฟเขียวให้ขึ้นบินได้เมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็จะกลายเป็น shockwave ต่ออุตสาหกรรมการบินและจุดความกังวลในเรื่องความปลอดภัยเครื่องบินรุ่นนี้ขึ้นมาทันทีนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับล่าสุดนั้นทางสหรัฐเองก็ต้องได้มีการสั่งระงับเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ดเก้า Max จนกว่าการสอบสวนจะสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ กลับไปที่สตูดิโอหาน้องโก้น้องพิมพ์นะครับ
นะคะและทั้งหมดนี้คือยามเช้าริมเจ้าพระยาค่ะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ